กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระวันนี้นะครับอยู่กับ ไอ ดี เอฟ ซี แล้วก็เป็น ไอ ดี ทีมงานดันแต้มไม่ใช่ทีมงานตัดต่อของผมเองนะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งอยู่แรงแต้ม ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมอยู่กับ ไอ ดี ของน้องอูอูคูกากานะครับผม <laughs> ชื่อไม่งานยากชิบหายเลย ชุดชุดประมาณนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมก็ขอประมาณนี้เลยนะรีวิวอย่างรวดเร็วนะครับผมเราจะมาดูไฮไลท์กันดีกว่า ชุดไม่สำคัญใส่เดี่ยวได้หมดเออพูดเลยประมาณนี้แหละ โหลดชุดแป๊บนึงแม่งเน็ตเน็ตเน็ตไม่ดีครับคุณผู้ชมเน็ตไม่ค่อยแรงนะเน็ตญี่ปุ่นสู้เน็ตไทยไม่ได้พูดตรงๆเลยขอขอขอมานี้ละ ประมาณนี้นะของประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้เออ ประมาณนี้สกามีสกาลั่นสองนะมีกอซ่านี้ละ ประมาณนี้นะครับผม ขอประมาณนี้นะ เอ็น เก้าสี่ลั่นสองอาร์คลั่นสองนะพาราเฟล อุ้ยของดีอยู่ว่ะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะ ขอประมาณนี้ขอประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อุ้ยมีช็อตกันเดนไอด้วยครับคุณผู้ชมแล้วก็ซองดีแท็กนะ ก็มีโทก้อนแม่นยำสองนะครับนะคุณผู้ชม ขอประมาณนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ขอประมาณนี้ขอประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม ห้าพันเก้า มาดิแตกหนึ่ง ไอตัว แดงแดงแตกหนึ่ง แดงแดงโอ้โหล็อกหัว หัวไหม ตัว หัวแตกหัวแตกโอ้โหแตกสองหัวแตก หัวแตกไปดิ มีตัวมีตัว เออหัวแตกหนึ่งโอ้ยไม่ล็อกหัวว่ะ บวกสี่สิบแปดนะครับ โดนลวงหนึ่ง สวย ลวงไปดิลวงไปดิ สวย ไอวอไอวออยากได้ไอวอ หัวแตกลวงหนึ่ง โดน มาดิมาดิ เอาโดนสวย โดนล่วงไปดิ สวย ฮะ ยาโอ้โหแม่งสองตาแม่งขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมสองสามตาขึ้นแล้วขึ้น master นะครับผมไปไปกันต่อนะผมจะไม่อยู่แค่นี้นะเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะครับผมรู้นะว่า เอฟ ซี อยากดูมากกว่านี้แบบอยากเห็นผมพูดแดงแปดแดงแปดอะเออไปไปกันต่อเลยนะครับผมตัว แดงแดงแดงหนึ่ง ไม่ตัวโอ้โหแดงแดงเอาล่วงไปดิล่วงไปดิสวย สวย
Triple kill.
โอ้แตก โอ้โหกูก็แตก มาแตกหนึ่ง มาดิเฮ้ยสวัสดีครับ ล่วงไปดิวิ่งมาเป็นเพื่อนเลย เฮ้ยเอาดิร้อยหนึ่ง มีตัว ลองหนึ่งหัวแตกไปมีตัวหัวแตก สวย มีตัวหัวแตกแดงแดง ไอ้ไอ้มีตัวเออตีหัวไปหัวแตกไปดิ
ชนะชนะได้ไปร้อยหนึ่งเพื่อน
ฮะชนะได้ร้อยหนึ่ง
ถ้าชนะนะถ้าชนะนะ
ฮะ
ที่หนึ่งนะ
ฮะเอาไง
ไปติดต่อรับได้ที่เพจช่องไม่มีสาระเลย
<laughs> โอ้ยโอ้โหแม่งชนะด้วยเอาชิบหายแล้วแล้วผมต้องจ่ายไหมเนี่ยเอาชิบหายแล้วถ้าเขาทักมาจริงอ่ะ โอ้แม่งที่หนึ่งจริงด้วย แม่งที่หนึ่งจริงด้วย โอ้โห ไอ้ยาเสียร้อยหนึ่งฟรีๆโอ้บวกสามเก้า โอ้โหเขาอยู่แต้มเจ็ดพันเจ็ดเลยเนี่ย มีตัว หัวแตกสวย ไอ้มีตัวหัวแตกสวย ไอ้สวัสดีครับหัวแตกนี่ ตัว มีตัวหัวแตก ไตหนึ่ง โอ้ยสี่นะโดน โดนยืนทำอะไรอ่ะโดนมาดิ โดนมาดิไม่โดนล่วงล่วงไปดิ สวัสดีครับล่วงไปดิ ตัว โอ้โหแดงแดง โดนล่วง โดนมาดิโดนล่วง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  สวัสดีครับ ล่วงไปดิ โอ้ยติดหัวหัวแตก สวัสดีครับโอ้ยเปิดหัวไปดิ โทก้อนเปิดหัวครับผม สวัสดีครับไตหนึ่ง สามสามสามโทก้อนแม่งกระสุนจะหมดว่ะ
Quadra kill.
ปาลงไป โดนล่วงล่วงล่วงมีตัวโอ้ยเปิดหัวโทก้อนเปิดหัว หัวแตกลงหนึ่ง มีตัว มาดิแดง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 โอ้ยเวอร์เวอร์ติดหัวว่ะ แตกแตกแตก หมดตีโอ้โหกระสุนเกือบไม่พอ ตัว แตกหนึ่ง มีตัวมีตัว ติดหัวไปดิ บวกสี่สิบนะครับผมมีตัวข้างหน้าโอ้ยล็อกหัวล็อกหัวหัวแตก มีตัว อุ้ยนั่งทำไรสวยหัวแตกไปดิ สวัสดีครับ แตกหนึ่ง มาดิ แตกสอง มาดิ แดงแดงลงหนึ่ง มีตัวนะ เจอไปดิเจอเคนคู่ไปดิไอ้สวัสดีครับ ติดหัวไป มีตัวเฮ้ยเฮ้ย แตกหนึ่ง สวัสดีครับ ล่วงไปดิ ไอ้สวัสดีครับโอ้โห แตกโอ้โห เอาดิเอาดิโอ้โหกันแผลมาโอ้โห บวกแปดนะครับผม โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ไอ ดี นี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ขออภัยนะ ซึ่งจาก ห้าพันเก้าร้อย ไป หกพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะประมาณ สามร้อย แต้ม เป็นที่เรียบร้อยนะก็จบ ไอ ดี นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย อุ้ยมันจัดเลยครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย